ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ทางผู้เชี่ยวชาญนะครับของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบเอ็ดนะครับก็ ลงพื้นที่มานะครับเพื่อที่จะอ่าก็เรียกว่าอะไร นำข้อมูลในการที่เราหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อวินิจฉัยปัญหานะครับว่าทางผู้ประกอบการกระโปะเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ ปรากฏว่าก็ปัญหาที่กะได้เล่ามาใช่ไหมครับอ่าเรื่องของฝนใช่ไหมครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับฝนตกบ่อยไหมครับ
ตรงนี้ก็มีบางวันก็ฝนตกบางวันก็ตากแดดได้เออ
อ๋อก็จะมีบางวันที่ฝนตกก็ไม่สามารถตากแดดได้ใช่ไหมครับซึ่งก็ช่วงที่ผมลงเนี่ยก็
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าแดดช่วงเช้าแดดจะดีใช่ไหมครับกะแต่ว่าพอพอช่วงเย็นใช่ไหมครับช่วงเย็นประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปก็เกือบทุกวันนะครับก็จะมีฝนตกนะครับ
อ่าแต่จะดีอ่า ก็ตอน ตอนเย็นก็ฝนอืมเออ ฝนเออตรงก็ก็ก็คือว่าก็เก็บก็ตากไม่แห้งนั่นแหละต้องตากสองวันอืม
อ่าต้องตากสองวันใช่ไหมนะครับคือปกติเนี่ยถ้าแดดแดดเต็มวันนี่คือตากวันหนึ่งใช่ไหมครับก็อ่าตากตั้งแต่เช้าสี่โมงเก็บก็คือแห้งแต่ว่าณ
อ่าตากอ่าตากหนึ่งวัน เออเก็บเออก็แห้งดี
ณปัจจุบันนี่คือต้องเป็นเวลาสองวันเนาะเพราะว่าตากได้ประมาณครึ่งวันนะเพราะช่วงบ่าย
ต้องเป็นสองวันสองวัน อืมเพราะว่าตอนเย็นนี่ฝนตกนะ
อ่าใช่นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าอ่าเขาเรียกว่า pain point ของของของกลุ่มนี้ก็คือการตากแห้งกระโปะนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของฝนตก
เออฝนตกอืม
นะครับบวกกับ อ่าสภาพพื้นที่ของที่นี่ก็ติดทะเลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะตกบ่อยกว่ากว่าที่อื่นนะครับก็เลย
อ่าตกบ่อย มีมีจะมีลมมีพอตอนเย็นก็ฝนตกมีลมเล็กน้อยเออ
อ่า ครับครับอ่านะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มทางอ่าทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหลังจากที่ลงพื้นที่ในอ่าในครั้งคราวที่แล้วนะครับก็ก็เลยเห็นความสำคัญว่าเออเราจำเป็นที่จะต้องมีเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับเราก็เลยได้ไปออกแบบก็คือเครื่องอบแห้งสองพลังงาน ทำยังทำงานยังไงเอ่ยกะเราจะทำเป็นเครื่องอบเลยเป็นตู้อบเลยนะครับเป็นตู้อบนะครับสองพลังงานนั่นคือพลังงานอะไรวันไหนที่มีแดดกะตักเอามาเข็นมาตากมุมในการอบมันจะสูงกว่าตั้งนอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการป้องกันแมลงนะครับหรือว่าป้องกันฝุ่นที่จะลงลงในกระโปะซึ่งจะเป็นปัญหาเรื่องความสะอาดใช่ไหมครับกะอ่าอันนี้ก็จะทำให้ในเรื่องของการที่จะไปขอมาตรฐานอย.มาตรฐานฮาลาลมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับอ่าต่อไปพอเราตากแดดวันที่มีแดดโอเคแต่ว่าวันไหนที่ก้าบอกเมื่อกี้ก็คือมันจะมีฝนใช่ไหมครับอ่าจะมีฝน
เออ เอออ่าอ่า อ่าจะมีฝนเออ
ช่วงไหนที่มีฝนนะครับผมก็ได้ออกแบบตู้อบให้สามารถที่จะใช้พลังงานเขาเรียกพลังงานไฟฟ้า อ่า พลังไฟฟ้าหมายถึงว่ากะก็ตู้อบเราเราจะเข็นไปไปไหนได้ผมจะติดล้อกะก็เข็นมาติดไว้ในในที่ร่มหรือว่าในบ้านนะครับกะเสียบไฟได้เลยแล้วก็ปรับอุณหภูมิในการอบได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
สะดวกในการตากนี่แหละ
อ่า ใช่ครับเพราะฉะนั้นตู้อบของเราอ่ะก็จะอบได้ ตลอดเวลาไม่ว่าวันที่มีแดดวันที่ฝนตกก็ก็จะอบได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น อ่าในส่วนของหน้าฝนที่ก็บอกว่าหน้าฝนออเดอร์เยอะความต้องการสูงนะครับเพราะเขาเขาชอบเอาไปกินเล่นเนาะ
เออเยอะเออ เพราะว่าอ่าเพราะว่าเขาเก็บขายดี
แต่ว่า อ่าครับแต่ว่ามีปัญหาว่าผลิตไม่ได้ตากแดดไม่ได้เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็จะหมดไปเพราะว่าพอหน้าฝนโอเคกะก็เสียบไฟบ้านได้เลยก็สามารถสามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่า
อ่า
อ่าผลิต ผลิตได้ตามออเดอร์ของลูกค้าแน่นอนครับมันอาจจะสู้ในส่วนของกะตากแดดตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าตู้อบเราก็ไม่ได้ใหญ่เท่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยผมผมผมคิดว่า
แต่ว่าก็ ก็ก็อันนี้นะก็สะดวกส่วนหนึ่งนั่นแหละเออ
อ่ามีความสะดวกแล้วก็อย่างน้อยก็ได้มีออเดอร์ส่งลูกค้าไม่ใช่ว่าพอพอเป็นหน้าฝนออเดอร์มาก็ผลิตไม่ได้ก็เขาเรียกว่าทำให้รายได้ตรงนี้หายไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ อ่าในส่วนที่เครื่องที่เราผลิตเนี่ยก็คิดว่าน่าจะสามารถ เขาเรียกว่าตอบโจทย์ อ่าความต้องการของของที่แท้จริงนะครับของสถานประกอบการนะครับก็คิดว่าอ่า รูปแบบที่เราที่เราทำเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเราพยายามออกแบบให้การทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีความปลอดภัยสะดวกเพราะว่าที่นี่คือเท่าที่ผมดูก็คือเป็นผู้หญิงทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเครื่องเราเราออกแบบมาเพื่อให้การทำงานที่สะดวกและก็มีความปลอดภัยนะครับก็คิดว่าน่าจะอ่าเขาเรียกว่าเป็นตู้อบนะครับที่สามารถที่จะตอบโจทย์ทางกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะ อ่าอำนวยความสะดวกในการผลิตและก็ยกรายได้ของกลุ่มนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อ่าขอขอบคุณกะนะครับที่ให้โอกาสเราได้เขาเรียกว่าได้มาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหานะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ